เราจะไปเก็บฝรั่ง กิมจูมาทานกันนะครับ ที่สวนฝรั่งกิมจูนะครับ
ปวกกินไปข้างหน้าดีกว่า มาเก็บฝรั่งไปกิน ดูต้นนี้ดิ โอ้ลมพัดลมเพไปหมดแล้ว โอ้สองลูกนี้กินได้แล้ว กินได้แล้วเนาะ
ลูกใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่
เก็บฝรั่งไปทานครับ ลูกใหญ่มากเลย สองลูกที่เราห่อ ก่อนที่จะแต่งกิ่งอะนะ
ดูลูกนี้ดิ
ลูกนี้ลูกใหญ่นะ
ลูกนี้ก็กินได้แล้ว
สามลูก โลเนาะ
สามลูกโลได้อยู่
ตรงนี้นะ โอ้ ลูกใหญ่ครับเพื่อนๆ
หันมาต้นนี้ดิ ต้นนี้น่าจะ โอ้ลูกนี้ก็กินได้แล้ว
โอ้นี่สองลูกนี่นะเพื่อนเนาะ วันนี้พามาดู ฝรั่งกิมจูนะครับ ลูก กำลังสวยนะครับ
ที่เราห่อตอนนี้
ที่ห่อก่อนที่จะแต่งกิ่งนะ ช่วงที่แต่งกิ่งอะเนาะ
ช่วงที่แต่งกิ่งอะไร
เวลา2 เดือนนะครับนี่ลูกนี้ สุดยอดเลยครับ ดีเลยเข้าสวนหาฝรั่งกินเนาะ
ไม่ยัง
ยังไม่สุกใช่ไหม
มาแล้วฝนนะ เนี่ยถ้าห่อได้เราก็ได้ขายนะดูดิ เราห่อไม่หมด
โอ้ยลูกนี้สวยเลยทั้งสองลูกนี่เนาะ
ไหน
กำลังกินดีเลยครับเพื่อนๆนะ
เนี่ยกำลังนะกำลังกินเลย
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
กำลังกินเลย
เนี่ย3 ลูกโลเลยนะตอนนี้นะ
ลูกกำลังกินเลย
<coughs> โอ้ขออภัยครับ เนี่ย3 ลูกโลเลย สีกำลังได้เลยครับ
ดอกรุ่นนี้เนี่ยเอาไม่ต้องดกมากดกเอาแค่นี้พอ ดกมากไม่ไหว มันจะมาห่ออีก
<coughs> โอ้ย เด็ดมาเลย เดี๋ยวนะ
เรียกมันไกลมา
เนี่ยโอ้ยกินดีนะครับพี่น้อง
ลองกิน
สองลูก พอละมั้ง
แต่พอละแล้ว
แล้วก็จะกลับนะครับ ประมาณ 4-5 ลูกอะเนาะ
5-6 ลูก
ฝนก็จะตกแล้วเพื่อนๆนะ มาเก็บฝรั่งไป กินนะครับผม ที่เราห่อไว้ก่อนที่จะแต่งกิ่งอะช่วงที่แต่งกิ่งพอดีเลย นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ กลับแล้ว ได้แล้วฝรั่งนะครับ <laughs> ได้ฝรั่งไปกินแล้ว นี่นะครับ
เยอะแยะมากมาย
โอ้โห แดดร้อนด้วย
เก็บมาเตรียมเป็นแบบ3-4 ไม้เนาะ
เก็บมาแล้วครับ ลูกที่สวยทั้งนั้นเลยครับ โอ้ยเนื้อดีจังเลยนะ กินนี่กินนี่ลองดู <laughs> กินเนี่ย
หวานกรอบ
หวานกรอบเลยบอกว่า นี่ครับ ยอดครับผม